อ่ะทุกคน ตอนนี้ฉันก็มานั่งรอยาย่านะคะ คุณแม่สามีที่รถดีกว่า ก็ถ้าสมมติว่าที่นี่ใช่ไหมเราจอดฟรีประมาณ1ชั่วโมงใช่ปะเวลาจอดก็จะมีอย่างนี้ให้เรานี่ ให้เราไปไว้ที่หน้ารถว่าเราอะจอดไปเมื่อไหร่ มันจะมีตัวเลขให้เราหมุนเห็นไหมปึ๊บแล้วเดี๋ยวก็จะมีคนมาเช็คตอนนี้ฉันรอนะ เพราะว่าฉัน อีกประมาณ25นาทีถึงจะครบ กำหนดจอดฟรี พอครบจอดฟรีแล้วเดี๋ยวฉันจะไปหยอดตู้ ตรงนี้เสียชั่วโมงละ50เซนต์ ก็นั่นแหละ ฉัน ว่างงานมา ครบ3อาทิตย์แล้วทุกคน มันเป็น3อาทิตย์ที่ไวมาก จะว่าไปมันก็ไม่ได้ว่างงานแบบว่าอยู่บ้านเฉยๆนะ เพราะว่าอย่างเดิมอะ ฉันดูแลคนแก่ที่บริษัทใช่ไหม แล้วทีนี้ก็เปลี่ยนเป็น turn pro จ้ะเขาเรียก turn มาเป็นดูแลพ่อแม่สามีที่บ้านอะไรเงี้ย ทีนี้ทางรัฐบาลนะเขาก็จะให้อันแรกเริ่มก็คือให้พ่อแม่สามีเนี่ย พ่อแม่สามีเขาจะต้องไปแจ้งที่ โรงพยาบาล แจ้งหมอของเขาอะนะหมอประจำของเขาว่าเออฉันไม่ไหวแล้ว ฉันต้องการคนดูแลนะ ตอนนี้ฉันเดินเหินลำบากนู่นนี่นี่นั่น ก็คือเหมือนแบบ อธิบายว่าทำไมเขาถึง จำเป็นต้องมีคนมาดูแล เพราะว่าเขาจะเลือกให้คนมาดูแลเขาที่บ้านมันจะมีแบบเป็นรถอะไรเงี้ยนะมาดูแลที่บ้านอะไรอย่างงี้ได้ใช่ไหมหรือไม่ก็เขาต้องไปอยู่ที่บ้านพักคนชรา ก็คือจะไปอยู่เลย กินนอนที่นั่นหรือว่าไปเช้าเย็นกลับอะไรเงี้ยก็มีนะมีหลายรูปแบบ anyway ทีนี้ พ่อแม่สามีน่ะเขาก็เลือกที่เขาจะอยู่บ้าน แล้วเขาก็บอกว่า ด้วยความที่เขา ไม่ได้แบบดูแลตัวเองไม่ได้อะไรขนาดนั้นไงเขาก็ยังดูแลตัวเองได้ในเลเวลหนึ่งอะไรเงี้ย ก็เลยเขาเลยบอกว่าเขาก็มีให้ลูกก็คือลูกชายใช่ไหมก็คือสามีฉัน แล้วก็ตัวฉันเป็นคนดูแล อ่ะเมื่อแจ้งเรื่องไปเสร็จใช่ไหมหมอก็จะบอกว่าอ๋อโอเคหมอประเมินมาให้แล้วว่ามันจะมีเลเวลไว้เธอ ก็คือมันจะมี5เลเวลนะ1 2 3 4 5 1นี่คือเลเวลที่ช่วยเหลือตัวเองได้ดีมากใช่ไหมมันก็จะไล่ระดับไป1 2 3 4 5ระดับ5เนี่ยก็จะได้เงินช่วยเหลือเยอะสุด1 2ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก200 300ประมาณเนี้ยนะ anyway แม่สามีฉันอยู่ที่เลเวล แรกเริ่มมาได้เลเวล2แต่ตอนนี้ขยับมาเป็นเลเวล3แล้ว ก็ นี่แหละ โดยที่1 2 3 4 5เนี่ยใครจะเป็นคนประเมินเขาก็จะมีพนักงานเว้ย ทางรัฐบาลส่งพนักงานมาใช่ไหมเขาก็นัดวันกับ เราเนี่ยแหละนัดวันกับพ่อแม่สามีว่าเออโอเคเดี๋ยวฉันจะมา มาหาเธอที่บ้านนะแล้วก็ตรวจดูเขาก็จะแบบว่าเธอเป็นไงมองเห็นเดินเหินหรือว่าอะไรที่เธอต้องการความช่วยเหลือบ้างอาบน้ำให้ไหมทำกับข้าวซักผ้านู่นนี่นี่นั่นอะไรเงี้ยเขาก็ถามเราก็จะมีเป็นตาราง ติ๊กข้อมูลเนี่ยว่าโอเคอยู่ที่สเกล1 2 3แล้วมันก็จะ random ออกมาทุกอันมันจะมีคะแนนใช่ป่ะ random ออกมาเป็นคะแนนปุ๊บ แล้วมันก็จะมาสรุปให้ว่าเธออยู่เลเวลไหนอย่างเช่นแม่สามีเนี่ย เขาอยู่เลเวล2เพราะว่าพนักงานยังบอกว่าเขายังดูแลตัวเองได้ระดับนึงอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้แรกเริ่มเนี่ยแม่สามีอย่างเดียวเว้ยแต่ทีนี้ ปลายปีที่แล้วอะ พ่อสามีเขาก็เริ่มแบบ เขาไม่ใช่เบาหวานนะฉันขอโทษเขาพูดเขาเป็นเกาต์เธอ เกาต์ มันขึ้นที่นิ้วเว้ยแล้วนิ้วอะมันบวมมากบวมแบบ บวมเลยแหละบวมแบบเธอจะไม่คิดไม่ถึงเลยว่าอีกระดูกตรงข้อนิ้วนะมันจะบวมได้ขนาดนั้นนะลูกใหญ่มากเธอ เป็นมาประมาณสัก3 เดือนได้มั้งก็ไปหาหมอแหละเป็นแรกๆก็คืออาจจะมียาประจำของเขาใช่ป่ะอ่ะมันไม่หายเว้ยก็ไปหาหมอ หมอตรวจดูแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตอนแรกเขาก็บอกฉันว่าหมอบอกให้ตัดนิ้ว ใครจะไปเชื่อวะเฮ้ยเป็นเกาต้องตัดนิ้วด้วยเหรอวะ อ่ะ ด้วยความที่ฉันก็พาเขาไปหาหมอใช่ป่ะ หมอแล้วมันก็พันมือเว้ยแต่ฉันอะ เข้าใจว่าเขาว่าตัดนิ้วไปแล้วแต่จริงๆไม่ใช่เว้ย เขาหลอก แย่กูดีนักเป็นไงล่ะสรุป3 เดือนก็ไม่หายเว้ยมันอีจากลูกใหญ่ๆอะนะ มันลดหลั่นมาจากลูกมะนาวเอาเป็นเหรียญ10เป็นเหรียญ5จนมันไม่ดีขึ้นว่ะหมอก็เลยลงความเห็นว่าคราวนี้ต้องตัดจริงแล้วเธอตัดนิ้วจริงๆว่ะเฮ้ยเป็นเกาต้องตัดนิ้วด้วยนะเว้ยไม่ใช่แค่เบาหวานพวกเธอน่ากลัวมากเลยอะ Anyway ฉันเล่าแบบรวบรัดตัดความเลยนะเป็นมาประมาณ4 เดือนเนี่ยเขาเพิ่งไปตัดนิ้วเนี่ยนะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเว้ยตัดนิ้วจริงๆเธอตัดไปเลยตรงนี้ แล้ว เขาก็ นั่นแหละอีกก่อนช่วงที่จะโดนตัดนิ้วเนี่ยนะเขาก็แจ้งความจำนงไปที่ รัฐบาลว่าเขาอะ ต้องการคนดูแลแล้วเหมือนกันเขาต้องการให้แบบ มีเงินช่วยเหลือตรงเนี้ยมาให้กับคนที่ดูแลเขาพูดงี้ดีกว่าเพราะว่า อย่างสมมุติว่าฉันเป็นคนที่ ทำธุระให้เขาใช่ไหมอย่างเช่นว่าขับรถไปให้ซื้อของพาไปโรงพยาบาลพาไปนู่นนี่นั่นด้วยความที่ เขาขับรถไม่ได้แล้ว ด้วยสายตาด้วยความมั่นใจด้วยอะไรก็แล้วแต่เอาเป็นว่ากูไม่ขับรถแล้ว ก็จะไหว้วานฉันจริงๆเราก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นปัญหาสำคัญเนาะก็ไอ้แค่ขับรถมันจะอะไรกันวะ แต่ว่าฝรั่งไม่ใช่ไงฝรั่งมันก็คือเหมือนแบบถ้าสมมติว่าฉันไม่ว่างอะก็สามีใช่ไหมทุกอย่างมันคือเขาเรียกว่าอะไรเอางี้อะ ก็ ไม่ได้มาใช้เธอฟรีๆอ่ะเพราะว่าทุกคนมีหน้าที่ของแต่ละคนไงสมมุติว่าถ้าจะต้องมาใช้ไหว้วานเราทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ย ไอเราไม่มีปัญหาไงแต่เขาก็คิดว่า เออกูก็จ่ายภาษีมาต้องนานนมเนาะจ่ายอีค่าตรงเนี้ยเวลาที่เราทำงานมันจะมีช่องให้เราติ๊กใช่ไหมว่าเราอ่ะจะเก็บเงินตรงนี้ไว้สำหรับโดนหักไปสำหรับ เป็นเงินดูแลคนแก่ช่วง ตอนเราเกษียณไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเอาเป็นว่าเขาจ่ายเงินตรงนี้ไว้ไงเธอคิดนะก็จ่ายเงินตรงนี้เก็บไว้ปุ๊บนี่ anyway ตอนเนี้ยเขาว่า80กว่าแล้วเขาก็เลยคิดว่าก็ควรจะได้ใช้เงินก้อนนี้สักทีแหละ ก็ไป แจ้งกับทางรัฐบาลใช่ไหมรัฐบาลก็เอาส่งพนักงานมาเพื่อมา เช็ค ว่าเขาควรจะอยู่ในเลเวลไหน1 2 3 4 5 anyway ตอนนี้ก็คือพ่อสามีก็อยู่ในเลเวล2ด้วย พ่อสามีอยู่2แม่สามีอยู่3เบ็ดเสร็จสิริรวมแล้วก็คือ2คนใช่ไหมต้องมีคนดูแลโดยประมาณหนึ่งอะไรอย่างนี้ ก็กลายเป็นอีกคนนั้นที่ดูแลก็คือฉันนี่ไงฉัน ก็เลยเป็นเหตุผลว่านี่วันนี้เดี๋ยวพาแม่สามีมาหาหมอ พ่อสามีก็ไปหาหมอฉันก็พาไป จริงๆมันก็ไม่ใช่งานหนักอะไรเนาะเราคิดถึงว่า เขาก็คือพ่อแม่เราคนนึงอะฉันคิดอย่างนี้จริงๆนะเพราะว่าจะว่าไปเราอยู่ใกล้ชิดเขามากกว่าพ่อแม่เราอีกอะ แต่ว่า นั่นแหละเราก็ไม่ได้คิดว่าถ้าเราพาพ่อแม่ไปหาหมอแล้วเราจะต้องมาเขาต้องมาจ่ายตังค์ฉันอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ไง แต่ถ้ามันมีมาให้มันก็โอเคเนาะมันก็ดีแหละ ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะเกื้อกูลกันน่ะ7 นาทีแล้วเหรอฉันคุยอะไรของฉันวะเนี่ย อ่ะงั้นขอหยุดคลิปไปแค่นี้ก่อนนะคะ